ยายพูดก่อน สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโละนะคะ วันนี้คุณยายขาโละมาเล่นขายเล่น แสดงละครคุณหมอกับ คนท้องนะคะ วันนี้น้องมารินรับบทเป็นคุณแม่ มาคลอดน้องนะคะ อันนี้เป็นคลิปการแสดงนะคะ โชว์ความสามารถของน้องมารินในการคลอดน้องนะคะ คนไข้คะวันนี้คุณหมอจะตรวจนะคะ ไหนดูสิคะ ไหน หนูใกล้จะคลอด ลูกแล้วเหรอคะ เดี๋ยวคุณหมอตรวจดูก่อนนะคะ โอ้ย เด็กกลับ หัวแล้วค่ะเนี่ยใกล้จะคลอดแล้ว เดี๋ยวคนไข้เบ่งเลยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะทำคลอดให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณหมอนับ1 ถึง 3แล้วเบ่งเลยนะ1 2 3เอาคนป่วย เบ่งเลยค่ะ เบ่งเลยอืดอืดอ่ะเบ่งอีกค่ะ อืดอืดเบ่งแรงๆค่ะ เบ่งแรงๆค่ะ เบ่งแรงค่ะ เบ่งแรงแล้วเดี๋ยวลูกใกล้จะออกแล้วค่ะ น้องกลับหัวแล้วอ่ะเบ่ง เบ่งแรงอืดเบ่งแรงอีกรอบนึงค่ะ อืดแล้ว1 2อืดโอ้ยลูกออกมาแล้วค่ะแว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 ะนอนสวยๆค่ะ นี่ลูกของคุณค่ะ ว้าว
ไม่ได้
คนป่วย
ไม่ได้
ทำไมลูกออกมาเป็นตุ๊กแกล่ะคะ อ้าว หนูดูลูกตัวเองดิคะไหน ไหนลูก
ตื่นบ้า
ลูก <laughs> ต้องใจดีคุณยายทำแล้วหนูก็ต้องเอาตามที่ <laughs> อ้าวไม่ใช่ลูกเป็นตุ๊กแกเหรอลูกเป็นสุนัขน่ารักเหรอคะ โอ้ ทำไมคุณหมอคิดว่าลูกหนูออกมาเป็นตุ๊กแก <laughs> คุณหมอหยิบลูกมาผิดแน่ๆเลย ลูกของหนูเป็นลูกสุนัขแสนน่ารักใช่ไหมไม่ใช่ลูกตุ๊กแกใช่ไหมอันนี้ลูกของใครเนี่ย ตุ๊กแกนี่ลูกใครเนี่ย ว้ายว้ายลูกของลูกมันเป็นตุ๊กแก โดนมันกินตับเนี่ย นอนลงแล้วคุณหมอจะทำแผลให้แล้วลูก ทำแผลให้ก่อนอ่ะนอนคุณหมอทำแผลให้นะอ่ะรักลูกรักลูกโอ้คุณหมอจับลูกผิดมาให้ ลูกหนูต้องเป็นลูกสุนัขแสนน่ารักโอเคนะคะคลิปนี้จบไปเป็นการแสดงของน้องมาลินนะคะ คุณหมอหยิบลูกผิดให้น้องเขาน้องเขาไม่ยอมเลยน้องเขาโวยวาย <laughs> โอเคนะคะคลิปนี้เป็นการแสดงสนุกสนุกนะคะระหว่างคุณยายกับคุณหลานนะคะ